สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับจะมาสอนวิธีการใช้งานระบบแจ้งเตือนหรือว่า notification นะครับของแอป Telegram คู่กับระบบ POSPOS ว่าใช้งานยังไง ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าเราจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างนะครับในการตั้งค่าเนี่ยมาที่ระบบหลังบ้านของ POSPOS นะครับไปที่เมนูตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยเลือกเมนูแจ้งเตือน notify ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยตรงบริการเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีแจ้งเตือนแค่ไลน์อย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้มีให้เลือก Telegram แล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทางร้านค้าต้องเอามาใช้ในการตั้งค่าจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ Bot ไอ ดี และ Chat ไอ ดี นะครับสองอันนี้ไปหามาจากไหนนะครับ ไปหามาจากแอป Telegram นั่นแหละ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ให้ทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน Telegram ก่อนนะครับ บนคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ตัวนี้นะครับ T E L E G R A M พอโหลดเสร็จสมัคร Account ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาสู่หน้าห้องแชทของ Telegram แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราค้นหาที่ช่อง Search ตัวนี้นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า bot father นะครับ อ่า จากนั้นเนี่ยมันจะมี bot father อย่างของผมเนี่ยตอนนี้ผมเจอ bot father สองอันนะครับ ให้เลือก bot father ตัวนี้นะครับ ตัวที่มันมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า แล้วก็มีคำว่า add bot father เฉยๆนะครับ คลิกเลย จากนั้นกดปุ่ม start นะครับ จากนั้นนะครับเลือกคำว่า slash new bot นะครับ ให้กดคลิกเลยนะครับ พอกดคลิก new bot เสร็จแล้วเนี่ย ระบบมันจะแจ้งว่าให้เราทำการตั้งชื่อบอทให้หน่อยนะครับ ตรงนี้จะตั้งชื่อบอทเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ สมมติผมตั้งชื่อบอทผมเป็นคำว่าแจ้งเตือน POSPOS นะครับ เป็นแจ้งเตือน POSPOS นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ เมื่อทำการตั้งชื่อให้บอทเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่า good นะครับ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้แสดงว่าตั้งชื่อถูกต้องนะครับ ต่อมาระบบจะให้เราตั้งชื่อ username ของบอทซึ่ง username อันนี้นะครับต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษและลงท้ายด้วยคำว่า bot นะครับ จะเป็นลงท้ายด้วยคำว่า bot หรือ underscore bot ก็ได้นะครับอ่า ซึ่งชื่อตรงนี้จะต้อง unique นิดนึงนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นชื่อที่มันไม่ unique เนี่ย แล้วเราพิมพ์กลับไปเนี่ย มันจะตั้งไม่ได้นะครับ ระบบมันจะแจ้งเตือนกลับมาว่า sorry นะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ สมมติผมจะตั้งชื่อมาว่าเอ่อ p r i t e เก้าแปดเจ็ดหกห้า แล้วก็ underscore bot นะครับ แล้วก็ส่งกลับไป ถ้าชื่อตั้งได้ระบบมันจะขึ้นคำว่า done congratulation แบบนี้แบบนี้คือได้นะครับ พอมาถึงจังหวะนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาอย่างแรกเลยก็คือ bot ไอ ดี นะครับ bot ไอ ดี ตัวนี้เนี่ยก็คือที่ผมไฮไลท์ไว้หมดเลย เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ด ไปจนถึงตัว ดี ดี ไอ ซี เลยนะครับ copy ตัวนี้ได้เลยนะครับ copy ก่อน copy code นะครับหรือจะ Ctrl C หรือ Command C ก็ได้ copy ทั้งยวงนี้เลยนะครับ เอามาใส่รอไว้ที่หลังบ้านของ POSPOS ก่อนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวต้องหา Chat ไอ ดี อีกอ่า เมื่อได้ bot token แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการสร้างห้องแชทแบบหนึ่งต่อหนึ่ง โดยทำการคลิกที่ตรงนี้นะครับ อ่า t me นะครับเนี่ยและ slash เนี่ยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลย พอคลิกเสร็จแล้วนะครับอ่าแล้วกดปุ่ม start วิธีการทำแบบนี้คือเป็นการสร้างห้องแชทแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับบอทที่ชื่อว่าแจ้งเตือน POSPOS ที่ผมตั้งชื่อเมื่อกี้ นะครับผมอ่าจากนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยเราต้องไปที่ Google Chrome นะครับ ไปที่ Google Chrome นะครับแล้วเอา ยู อาร์ แอล ตัวนี้มาใส่ api dot telegram dot org slash bot ตัวนี้นะครับทั้งทั้งก้อนนี้เลย ซึ่งเดี๋ยว ยู อาร์ แอล ตัวนี้ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือท่านสามารถขอ ยู อาร์ แอล ตัวนี้จากเจ้าหน้าที่ POSPOS ก็ได้นะครับ เอามาแปะไว้แบบนี้แต่อย่าเพิ่งกด enter นะครับ ให้เราจะต้องเอา bot token เนี่ยหรือว่า bot ไอ ดี เนี่ยมาใส่ใน ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ มันจะแทนที่ด้วยมันจะแทนที่ตรงไฮไลท์ที่ผม ไฮไลท์ไว้นะครับอ่าให้เราไป copy bot token จากตรงนี้นะครับ ไอ้ก้อนยาวๆตัวนี้ไอ้เจ็ดแปดเจ็ดไปจนถึงตัวนี้นะครับ copy นะครับ copy code แล้วก็เอามาแทนที่ตรงเครื่องหมายปีกา bot ขีด api ขีด token แล้วก็ปีกาปิดนะครับ แทนที่ไปเลยนะครับ สังเกตพอเราแทนที่เสร็จแล้วนะครับ ยู อาร์ แอล มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า ยู อาร์ แอล ต้องถูกต้องตามนี้นะครับนะ แล้วก็กด enter นะครับ พอกด enter เสร็จแล้วนะครับ รอตัวระบบมันโหลดสักครู่นะครับ ถ้าสำเร็จเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าโอเค true result นะครับ แบบนี้อ่าแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ แบบนี้คือใช้ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการ ไปที่ตรงห้องแชทหนึ่งต่อหนึ่งของเราแบบนี้นะครับ อ่า พิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับอ่าผมผมบอกว่าสวัสดี สวัสดีครับผมนะครับ พิมพ์คำว่าสวัสดีครับผมนะครับพิมพ์แล้วจากนั้นเนี่ยให้กลับมาที่หน้า Google Chrome ตัวนี้อีกทีนะครับ ทีนี้กดปุ่ม refresh นะครับ กดปุ่ม refresh พอกดปุ่ม refresh เสร็จแล้วเนี่ยมันจะปรากฏโค้ดแบบนี้นะครับ ให้เลือกติ๊กตรงคำว่า pretty print ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเราดูนะครับว่าไอ้ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้มันจะขึ้นมาตรงนี้นะ สวัสดีครับผม สิ่งที่เราต้องเอาจากหน้าจอนี้นะครับ หน้าต่างนี้ก็คือ Chat ไอ ดี นะครับ ซึ่ง Chat ไอ ดี จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Chat ตัวนี้เป็นคำว่า Chat แล้วก็ ไอ ดี นะครับผม นี่ แล้วก็ตัวนี้ เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง หก ให้เราทำการ copy Chat ไอ ดี ตัวนี้นะครับ อ่า copy เลย แล้วก็เอาเอาไปวางไว้ที่ระบบหลังบ้านของ POSPOS ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดวางนะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ กดบันทึกเสร็จแล้วอย่าลืมกดเปิดตรงขวาบนตัวนี้ด้วยนะครับ เปิดระบบการแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับ กดเปิดด้วย อ่า ทีนี้เราอยากได้รับการแจ้งเตือนอะไรนะครับ จากระบบ POSPOS เนี่ยให้เราทำการติ๊กเปิดไปตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเปิดแค่ การขายสินค้านะครับ อ่า กดเปิดตามนี้เสร็จแล้วเนี่ย เวลามันส่งแจ้งเตือนมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะส่งแจ้งเตือนมาที่แชทหนึ่งต่อหนึ่งของห้องนี้นะครับ ของแจ้งเตือน POSPOS ตัวนี้นะครับ อ่า ลองไปขายสินค้าดูนะครับ สักอันหนึ่ง ผมขายไม้บรรทัดเลขาคณิตนะครับ กดชำระเงิน กดตกลง จากนั้นเนี่ยให้เราลองมาที่ห้องแชทเมื่อกี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีแจ้งเตือนโผล่มาแล้วนะครับ มีการขายใหม่ ไม้บรรทัดเลขาคณิตคูณหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้คือสามารถ เราทำการตั้งค่าการแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านค้าเนี่ยก็สามารถไปลงแอปพลิเคชัน Telegram บนมือถือของท่านได้แล้วนะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะส่งแจ้งเตือนมาที่แอป Telegram บนมือถือของท่านด้วยเหมือนกันนะครับผม อันนี้คือสิ้นสุดของการแจ้งเตือนมายังห้องแชทแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งห้องแชทแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยคนที่จะทราบการแจ้งเตือนจะมีแค่คนที่เป็นเจ้าของที่เราทำการตั้งค่าคนเดียวนะครับ อ่า ถ้าเราต้องการให้คนอื่นทราบด้วยนะครับว่ามีการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะตั้งค่าที่เป็นกลุ่มแชทได้เหมือนใน ไลน์ เนาะอ่า ไลน์ มันจะสามารถสร้างกลุ่ม ไลน์ ได้นะครับ Telegram ก็ทำกลุ่ม ไลน์ ได้เหมือนกันนะครับอ่าก็ให้เราทำการเลือกตัวแชทหนึ่งต่อหนึ่งที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นคลิกที่จุดสามจุดขวาบนนะครับ แล้วทำการเลือก create group อ่าแล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มนะครับสมมติผมตั้งชื่อกลุ่มเป็นอ่า กลุ่มรับแจ้งเตือน อ่า จาก POSPOS นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ add member ได้ตามต้องการเลยนะครับ แต่ว่าในกลุ่มนี้จะต้องมี member ที่ชื่อว่าแจ้งเตือน POSPOS ด้วยนะครับ เพราะว่า บอทตัวนี้จะเป็นบอทที่ส่งแจ้งเตือนมาให้เราในกลุ่มนี้นะครับ เราก็ add ให้มัน add member เข้าไป แล้วก็กด create นะครับเดี๋ยวผมลองลอง add member ดูนะครับ ก็เนื่องด้วยว่าตอนนี้ผมไม่มี member เนาะผมอาจจะยังไม่ได้ add ใคร แต่ถ้าเกิดทางร้านค้ามี member อื่นเนี่ยมา add ตรงนี้ได้เลย พอ add เสร็จแล้วกด create อ่ามันก็จะเป็นการสร้างห้องแชทจากกลุ่มรับแจ้งเตือนนะครับอ่าตอนนี้ผมได้ห้องแชทที่เป็นแชทกลุ่มนะครับ กลุ่มรับแจ้งเตือนจาก POSPOS พอสร้างกลุ่มเสร็จแล้วให้เราพิมพ์อะไรไปก็ได้สักหนึ่งอันเหมือนเดิมนะครับอ่าผมบอกว่าทดสอบนะรับ แจ้งเตือนนะครับ รับแจ้งเตือนกลุ่ม แล้วก็กดส่งนะครับ พอกดส่งเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ Google Chrome ที่เป็นหน้าจอนี้นะครับ ที่เป็น api dot telegram ที่เราไปเอา Chat ไอ ดี มา สิ่งที่ท่านต้องทำนะครับ ก็ต้องกด refresh อีกทีนึง กดปุ่ม refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอกดปุ่ม refresh อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ติ๊กตรง Pretty Print เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ให้เรามองหาคำว่าแชทตัวแชทนะครับ มันจะอยู่ล่างๆหน่อยแชทนะครับ ไอ ดี นะครับ แล้วก็ title เนี่ยไอ้ตรง title เนี่ยมันจะเป็นชื่อกลุ่มที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ที่ผมตั้งเมื่อกี้เนี่ยกลุ่มรับแจ้งเตือนจาก POSPOS เนี่ย สิ่งที่ต้องเอาจากหน้านี้นะครับ ก็คือ Chat ไอ ดี ตัวนี้ ที่เป็นเครื่องหมายลบ สี่ห้าสามห้า ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ Chat ไอ ดี ของห้องแชทที่เป็นแชทกลุ่มที่เราที่ผมตั้งเมื่อกี้นะครับ ให้เราทำการ copy Chat ไอ ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ที่ระบบหลังบ้าน POSPOS แทนที่เป็นห้องแทนที่เป็น Chat ไอ ดี ของอันเดิม Chat ไอ ดี อันเนี้ยมันจะเป็น Chat ไอ ดี ของแชทแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนแชทถ้าก็ต้องการให้มันส่งแจ้งเตือนไปที่แชทกลุ่มต้องเปลี่ยน Chat ไอ ดี ตัวนี้เป็น Chat ไอ ดี ของกลุ่มนะครับ ส่วน bot token ตัวนี้ bot ไอ ดี ไอแชทเดิมนะครับ แล้วก็กดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะส่งการแจ้งเตือนมาที่กลุ่มนี้แทนแล้วนะครับมันจะส่งการแจ้งเตือนมาที่กลุ่มนี้แทน ให้ผมลองทำการขายก่อนนะครับลองเช็คดูว่ามันส่งมาได้ไหมทีนี้ผมจะขายตัวเป็นคลิปหนีบกระดาษสีดำนะครับสองอัน คลิปหนีบกระดาษสีดำสองอันกดชำระเงินกดเต็มนะครับแล้วกดตกลง อ่า เราก็ไปดูตัว ห้องแชทที่เป็นแชทกลุ่มนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้อ่ามีการแจ้งเตือนมาที่กลุ่มแชทกลุ่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการขายใหม่คลิปหนีบกระดาษสีดำคูณสองชิ้นนะครับ นะครับก็ถ้าเกิดมีการลงแอป Telegram ในมือถือของของท่านเนี่ยของร้านค้าเนี่ยก็จะเห็นแจ้งเตือนแบบนี้ทุกครั้งที่มีการขายเลยนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานระบบแจ้งเตือนของ Telegram คู่กับระบบ POSPOS นะครับซึ่งทำได้สองแบบก็คือแจ้งเตือนแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหรือเป็นการแจ้งเตือนแบบแชทกลุ่มนะครับทำได้สองแบบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ